เหมียวทำไรวันนี้เหมียวจะพาทำผัดซีอิ๊วหมูเส้นหมี่ค่ะ วัตถุดิบของเหมียวก็มีตามนี้เลยค่ะเอามาหั่นคะน้ากันก่อนเลย ขนาดตามชอบได้เลยค่ะ ตามด้วยเนื้อหมูค่ะ ชิ้นไม่ต้องหนาเกินไปนะคะ เรามาเริ่มผัดกันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันและตามด้วยกระเทียมสับค่ะ ผัดกระเทียมของเราให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เนื้อหมูลงไปผัดค่ะ ผัดให้เนื้อหมูสุกสัก 80%นะคะ วันนี้เหมียวใช้เป็นหมูสันนอก ส่วนมันจะน้อยค่ะ พอหมูของเราเริ่มสุกเราก็ดันหมูไปข้างๆ เพื่อจะใส่ไข่ลงไปค่ะไข่ที่เหมียวใช้วันนี้จะเป็นไข่เป็ดนะคะ ไข่แดงเลยสวยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีไข่เป็ดก็ใช้เป็นไข่ไก่ได้ค่ะ ปริมาณที่เหมียวผัดในกระทะนี้แบ่งได้ 2 จานค่ะ เลยจะดูเยอะนิดนึง พอไข่ของเราเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่คะน้าลงไปได้เลยค่ะ ความนิ่มของคะน้าอยู่ที่เราชอบได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบคะน้านิ่มๆแบบเหมียวก็ผัดนานหน่อยค่ะ พอคะน้าของเรานิ่มแล้วเราก็ใส่เส้นหมี่ลงไปได้เลยค่ะ เส้นหมี่ที่เหมียวใช้วันนี้จะเป็นเส้นหมี่ไวๆแช่น้ำนะคะ หลังจากที่เราใส่เส้นหมี่แล้วเราก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำปลาค่ะ เราจะไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบสีแบบเข้มๆก็สามารถใส่ได้ค่ะ จากที่เราคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันแล้ว แล้วเราก็มาชิมรสชาติค่ะ รสชาติของผัดซีอิ๊วจะมีความหอมกระทะไหม้นิดๆ เค็มนำหวานตามกลมกล่อมค่ะ ถ้ารสชาติถูกใจแล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าขาดรสชาติอะไรสามารถปรุงเพิ่มด้านนอกได้ค่ะ
ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ของเหมียวก็เสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เหมียวด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย